สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยเลย โดยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาเจอกับรถยนต์เข้าใหม่นะคะ ก็คือเป็นคันด้านหลังนี้เลยเป็น Hyundai Grand Starex VIP นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ในปี 2018 นั่นเอง โดยวันนี้เนี่ยก็คือจะมาเป็นคลิปย่อยนั่นเองนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยตัวรถเนี่ยยังล้างไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่ามีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยตามหากันเยอะมาก วันนี้เนี่ยหญิงก็เลยจะพามาชมตัวรถคร่าวๆก่อนเนาะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาในเรื่องของสเปคออปชันใดๆเนี่ยเดี๋ยวหญิงจะมาลงรีวิวแยกให้อีกทีหนึ่งเนาะ ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมตัวรถพร้อมกันเลยว่ารถยนต์คันนี้จะสวยน่าใช้ยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้นี่พามาดูแบบสดๆร้อนๆกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถพร้อมกับหญิงเลยค่ะ นี่นะคะเป็น Hyundai Grand Starex VIP นั่นเองก็คือตอนป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 2,400,000 บาทนะคะ คันนี้มาในปี 2018 นะ ก็คือคันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าใครหาอยู่เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเอง มีตัว คอนโซลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวหญิงจะเปิดตัวรถให้ดูก่อนเนาะ มาพร้อมด้วยกล้องรอบคัน แล้วก็ประตูไฟฟ้าเองเนี่ยก็มาจากศูนย์เลยเนาะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์คร่าวๆกันเนาะก็คือคันนี้รุ่นท็อปพวงมาลัยก็จะต้องเป็นตัวพวงมาลัย multifunction เช่นแบบนี้เลยเนาะแล้วก็คันนี้เนี่ยเลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 77,000 กว่าโลเท่านั้นมีประวัติเช็คศูนย์ให้นะคะ แล้วก็หน้าจอใดๆก็คือมาให้ครบหมดแล้วนะ นี่เลยรุ่นท็อปสุดออปชั่นมาครบนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปย่อยคร่าวๆก่อนเนาะส่วนท่านไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ วันนี้พาชมรถยนต์เข้าใหม่เป็น Hyundai Grand Starex นะคะ นี่ก็คือกดสวิตช์ตรงนี้นะคะ ทีวีก็จะสไลด์ขึ้นมาเลย คันนี้เองเนี่ยตอนป้ายแดงอยู่ที่ 2,400,000 บาทนั่นเอง มาพร้อมด้วย ผ้าม่านแล้วทั้งคันเลยเนาะนี่ตัวเบาะของเราก็จะเป็นตัว VIP แบบนี้นะคะ เบาะเต็มแบบนี้เราก็จะมีเป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ปรับไฟฟ้าก็จะคือเป็นช่องล่างอันนี้เนาะเราก็จะเป็นที่พนักพิงตอนหลังนั่นเอง นี่เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารก็กว้างมาก วันนี้มันอาจจะมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่ร้านเนี่ยก็ฝนตกทั้งวันนะ ก็คือมันอาจจะดูภาพมืดๆนะคะ ส่วนท่านไหนถ้าใจร้อนก็สามารถแวะมาดูรถจริงที่ร้านได้เลยนะ เดี๋ยวพาชมด้านท้ายนะคะ ก็เป็นตัว Grand Starex VIP นั่นเอง นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะหญิงก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยก็ยังล้างทำความสะอาดไม่เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยรถยนต์คันนี้ทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยหญิงก็จะมารีวิวเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะ ส่วนท่านไหนใจร้อนอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาหาหญิงได้นะคะ ก็คือ @19โพธิ์ศรีทองนั่นเอง หรือจะโทรมาหาหญิงได้ที่เบอร์ 0888974888 นั่นเองนะคะ ใครกำลังหารถยนต์รุ่นนี้นะคะ คือต้องบอกว่าตอนนี้หายากมากจริงๆนะ ส่วนถ้าใครอยากได้ข้อมูลหรือรูปภาพเพิ่มเติมก็ทักมาหาหญิงได้นะ วันนี้ไปแล้วกับรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะ เรามาเจอกันใหม่กับคันใหม่คันหน้า รถสวยไมล์น้อยสภาพดีก็ต้อง 19 โพธิ์ศรีทองรถมือ 2 เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะยังไงเนี่ยวันนี้ขอตัวไปแล้วนะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย